เป็นการประสานท่อ PVC แบบแหวนยางสวมอัด เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มีคุณภาพสูง การประสานเข้าด้วยกันจะใช้น้ำยาหล่อลื่น โดยทาไปที่หน้าสัมผัสของทั้งสองฝั่ง จากนั้นก็สวมเข้าไปในแนวระนาบเดียวกัน เสร็จแล้วสวมอัดเข้าไปให้ถึงระยะ mark ที่เขา mark ไว้ให้มาจากโรงงาน จะใช้แรงอัดแบบไหน ยังไงก็ได้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ ต่างคนต่างวิธีต่างสถานที่ต่างหน้างาน แต่สิ่งที่ไม่แตกต่างคือต้องอัดไปให้ถึงรอย mark นะครับ จึงเป็นเรื่องราวการวางท่อ PVC ขนาด 4 นิ้ว ของเราทีมงานน้ำบานที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ไปดูกัน โดยที่แนวทางของเราคือการแยกนำร่องนำหน้าออกไปก่อนเลยนะครับ จากนั้นตัวแรงของเราก็จะเปิดหน้างานขึ้นมาที่ความลึก 50 เซน ดินส่วนเกินจะถูกนำออกไปนะครับ แล้วรองพื้นด้วยชั้นทราย จากนั้นเราก็จะประสานท่อแล้ววางตามไปเลยนะครับ ตามไปตามไปเรื่อยๆ ได้ระยะพอประมาณนะครับ แบ็คโฮก็จะกลับมากลบครับ เราก็จะทำกันแบบนี้วนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ
สับปะรดมะม่วง แล้วก็มีแตงโม แตงโม แตงโมก็มามากมาย ถูกอกถูกใจเนื้อแดง เอาเป็นเมนูไหนดีครับ ขอบคุณที่เข้าถึง ซิกเนเจอร์เลเยอร์คัตต้องฟอร์ฟูลพาวเวอร์ ออนเดอะร็อกเฮดเดียวร้อยมันตอบโจทย์ มันเป็นอะไรที่ยังหาความรู้สึกไม่ได้ ต้องมาด้วยตัวท่านเอง
จึงเป็นเรื่องราวของเราทีมงานน้ำบานที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่สละเวลารับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวีดัส สวัสดี วันนี้เป็นเรื่องราวของลาบคั่วลู่สุก
ช่วงบ่ายปั๊มจะทำงาน เพราะมันเอาดึงน้ำเนี่ยขึ้นไปถังพัก